สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีครับมักซิทางนี้
สวัสดี ครับ
น้องไอซ์ทำอะไรลูก
Pannenkoek.
Pannenkoek มากิน pannenkoek กับชาตอนกลางวัน กันนะพี่น้องค่ะ
Moet ik het gewoon zo eten?
น้องไอซ์เอา pannenkoek ไปส่งปู่แล้ว
Ik ga suiker gaan halen.
เอ้า
Oh nee!
น้องไอซ์เอา pannenkoek ไปส่งปู่แล้วนะคะ
Ja, ik ga suiker gaan halen.
คนป่วยอยู่ข้างบนเพิ่มส่งด้วยชาเนาะคนป่วยดูแลคนป่วยพี่น้องเอ้ยดูแลกันไปนะคะน้องไอซ์กิน pannenkoek กับน้ำตาลเหรอลูก
Is lekker.
แล้วก็ยายจ๋ากินกับลูก red berry นะคะแบสเบอรี่อ่ะมาจ้าพี่น้องขาไม่มีแหงอารมณ์จะทำกินทำอยากนะคะกินข้าวไม่กี่คำรอบบ่ายดื่มชากับฝรั่งน้อยเมื่อไรจะได้กินน่ะ
Maar kan ik dat niet eerst verspreiden? Dat dat overal is.
ดื่มชาทั้งวันน้องไอ้กินกับอะไรนั่งลงสิลูก
Wacht.
โอ้ยหมุนอย่างละเอียดอ่อนเลยนั่งลงตั้งใจป่วยก็ป่วยไม่เป็นไรเอ้าน้องไอ้เหรอน้ำได้ไหม
Alright.
อะไรครับฝนตกลินหนาวน้องไอ้ทำการบ้านเสร็จหรือยัง
Ja.
แล้วจะทำอีกไหมเนี่ย
Als er
ทำอีกไหม
Als er meer is.
อยู่ที่บ้านก็เรียนหนังสือนะคะทางคอมออนไลน์เนาะป่วยใช่ว่าจะไม่เรียนนะอยู่บ้านก็ต้องเรียนเหมือนกันเดี๋ยวกลับไปไม่ทันเพื่อนคนละครึ่งกัน
Nee, ik moet niet.
เนื้อแหวนให้แล้วเปล่า
Maar ik moet niet.
เนื้อแหวนกินไม่หมดอ่ะ
Ik moet niet.
แก้มแดงต่องอ่ะดื่มนมร้อนๆเอาชนแก้วหน่อย ดิ
Maar ik moet niet nog een pannenkoek.
เนื้อแหวนให้แล้วเป็นมาใหม่กันกัดคือคากคือคากไอทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเออ โอ้ย โอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยไอ